มาค่ะ มื้อนี้ต้มยำกุ้งตัวใหญ่ๆ ค่ะ ดูสิ ดูสิ ตัวใหญ่มาก แซ่บๆ เข้มข้น รับรอง อร่อยแน่นอน เรื่องกับข้าวไว้ใจ ไว้ใจเจ๊พรนะคะ เจ๊พรนี่ถนัดเรื่องอาหารการกินเนาะ เรื่องกินเรื่องเที่ยวเชื่อใจ เรื่องอื่นไม่รู้ กินกับเที่ยวนี้ถนัดนะ มาค่ะทุกคน นี่ อันนี้เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ ได้และอย่าง อีกอย่างก็คือทำพะโล้เนาะ ไข่พะโล้ใส่น่องไก่ ให้เจ้าตัวเล็กเขาไม่ค่อยสบายก็เลยเน้นทำอะไรที่เหมาะกับเขาเนาะ เราก็กินได้อะ ใครก็กินได้ มานะคะทุกคน แซ่บๆ ด้วยกันเด้อ จะเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้ พรใส่น้ำน้อยเดียว กะว่ากินมื้อเดียวเนาะ อิ่มไปเลยทีเดียว ใส่ข้าวนิดเดียว กับนี่หมดหม้อแน่ ของชอบ มาค่ะทุกคน เชิญมาแซ่บด้วยกันค่ะ มานะคะ จะทานเป็นกับข้าวหรือจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้เด้อ กำลังร้อนๆ เลยค่ะ ซดคล่องคอดี เหมาะกับช่วงสภาพที่มีฝนอย่างนี้เนาะ ฝนตกบ่อยมาก ก็ต้องทำร่างกายให้มันอบอุ่นโดยทานของร้อนๆ เนาะ เนี่ย ถ้าได้ทานของร้อนๆ มีสมุนไพรเยอะๆ เราจะได้มีภูมิต้านทานเนาะ มานะคะ หิวแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปกินข้าวแล้ว